ก็ สำหรับวันนี้ นะครับ ต้นเดือนธันวานะครับ อีก ประมาณ เดือนกว่าๆนะครับ ก็เข้าสู่ฤดูนะครับ ทำดอกอินทผลัมนะครับ ที่สวนนะครับชุดนี้นะครับที่สวนปลูกมาแล้ว 2 ปี นะครับจะเป็นต้น ที่ซื้อมาทั้งมีทั้ง ที่เป็นซื้อหน่อนะครับ แล้วก็เป็นที่ซื้อเนื้อเยื่อนะครับ สองต้นแรกนี้จะเป็นซื้อหน่อนะครับ อันนี้จะเป็นซักกลู นะครับ ที่เป็นสั่งหน่อนำเข้ามานะครับ ซึ่งตัวซักกลูเนี่ยจะเป็น กินผลสุกนะครับ ก็ทดลองดูนะครับหลายๆอย่าง นะครับ ส่วนฝั่งโน้นเนี่ยนะครับจะเป็นพวก นาวาเดอร์นะครับอัมเอสดาฮาน บาฮีนะครับโคเนซี่นะครับมีหลายอย่างอย่างละ2ต้นนะครับอย่างต้น2ต้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการที่ เราจะทำดอก นะครับ ก็ พืช อินทผลัมนะครับ เป็นพืชตระกูลปาล์มนะครับ เขาสามารถที่จะออกดอกได้ถ้าเขาสมบูรณ์นะครับ ไม่จำเป็นต้องอดน้ำ นะครับ ซึ่งที่สวนนะครับก็จะทำเป็น แอ่งแบบนี้ นะครับ แล้วก็ให้น้ำนะครับ ซึ่งให้น้ำก็จะ ให้ทุกวันนะครับก็จะให้ทุกวัน แล้วก็เรามีปุ๋ยเราก็ใส่ลงไปตรงนี้นะครับ ต้นที่สวนนะครับเป็นต้นที่อายุไม่เยอะนะครับ ก็จะเน้นเป็น สูตรเสมอ นะครับเป็นสูตรเสมอมากกว่านะครับ ก็ ถ้าเขาพร้อมนะครับ ก็ เดี๋ยวเขาจะออกเองนะครับ แต่ต้นไหนที่สมบูรณ์นะครับ ผมก็ ลองอัด8 24 24 ไปนะครับ ก็เหลียวลองดูนะครับ ส่วนที่ต้นที่เขายังเล็กนะครับ พวกที่เขาไม่ค่อยโต นะครับพวกอย่างนี้ก็เป็นสูตรตัวหน้าไปก่อนนะครับเป็น16 8 8 25 7 7 อย่างนี้ก็ได้นะครับ ส่วนต้นนี้ปีนี้ก็จะ ลองนะครับทำดอกดูนะครับไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่านะครับ เพราะว่าต้นเขาอายุยังไม่เยอะ นะครับ เพราะว่ามีปีที่แล้วมีแค่บางต้นนะครับที่เขาออกไป นะครับ ปีนี้ก็จะทดลองดูนะครับ รวมถึงนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเตรียม ตอนนะครับ จะตอนต้นนะครับ ที่เขามี ลูกเล็กแบบนี้ นะครับ ตอนไปปลูกข้างบน นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็กำลังเตรียมพื้นที่นะครับกำลังจะหว่านปุ๋ยอีกรอบหนึ่ง นะครับ เพราะก่อนหน้านี้เราไม่ได้ ทำร่องแบบนี้นะครับ เวลาเรารดน้ำนะครับ น้ำก็จะไหลออกแล้วก็ไม่ทั่วนะครับ ต้นเขาก็จะไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับ แต่พอเรา ทำวิธีนี้นะครับน้ำเขาจะ อยู่ในโคนนะครับ เวลาเราหว่านปุ๋ยเราก็หว่านลงตรงรอบโคน นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้เขานะครับ สามารถที่จะ กินปุ๋ยนะครับได้เต็มที่ นะครับ ฝั่งนี้นะครับจะเป็นต้นเนื้อเยื่อนะครับ ทั้งหมด นะครับ เป็นต้นเนื้อเยื่อ นะครับ แต่เขาไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ปีแรกๆเราไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่ นะครับ ใบเขาอาจจะมีเชื้อราบ้างนะครับ ส่วนต้นพวกนี้จะเป็นต้นซ่อม นะครับ ก็คือต้นที่เราซื้อมานะครับเขาตาย นะครับ แล้วเราก็เอาต้นที่เป็นต้นหน่อ นะครับ อันนี้จะเป็นสกรูนะครับ หน่อสกรู มาปลูกแทนนะครับ ส่วนอันนี้เป็นอัมเอสดาฮานนะครับ เป็นอัมเอสดาฮานที่สั่งหน่อมานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงนะครับ ช่วงที่เขา ออกดอกนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่า ดอกเขาเป็นยังไงนะครับ เราจะมีวิธีการผสมนะครับให้เขา ติดลูกได้ยังไงนะครับ เพราะว่าอินทผลัมนะครับจำเป็นนะครับต้อง ผสมดอกเขานะครับ เขาจะมีดอกเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมีย นะครับ โอเคครับ ยังไงเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ